ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ท่านมาพบกับ ผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องไอนุวัยรุ่นเดินเรือสาระความรู้วันนี้ผมก็จะพาทุกคนรู้จักเชือกเรือใหญ่ที่ขึ้นตามท่าครับ แต่ละเส้นเขาเรียกว่าอะไรมีหน้าที่อะไรนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนหาคำตอบกันครับ อย่ารอช้า intro มา ก็ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็จะพาทุกคนมาเรียนรู้หน้าที่ของ การขึ้นเชือกแต่ละเส้นนะครับ มันขึ้นไว้มีหน้าที่อะไรนะครับ เชือกนะครับเขาจะขึ้นแล้วแต่เมืองท่าที่จะกำหนดว่าขึ้นเท่าไหร่นะครับ บางทีก็จะเป็น สี่ สาม สาม สี่ สาม สาม ก็คือเชือกหัวสี่เส้นกันทางสามสปริงสามคือ สี่ สาม สาม ถ้าเป็นอ่า สี่ อ่า สอง สอง ก็จะเป็นเชือกหัวสี่เส้นกันทางสองสปริงสองนะครับ บอกว่าหน้าที่แต่ละเส้นมันมีหน้าที่อะไรนะครับ สปริงก็คือจะยึดเรือไม่ให้เรือเคลื่อนที่ไปหน้าหรือถอยหลังนะครับ ก็คือหน้าที่หรือประโยชน์ของเชือกสปริงนะครับส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นการถ่าง การถ่างก็ตามศัพท์มันเลยครับ ตามความหมายนะการถ่างก็คือการเรือห่างออกจากท่าก็คือการเรือถ่างออกจากท่านะครับ ก็คือมันจะยึด ให้เรือแนบท่านะกันหัวกันท้ายนะ แล้วแต่เขาจะขึ้นนะครับว่าขึ้นกี่เส้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเชือกหัวเชือกท้ายนะครับ เชือกหัวก็จะยึดหัวเรือให้แนบนะครับ ท้ายเรือก็จะเป็น เชือกท้ายก็จะยึดท้ายโยงหัวท้ายไว้นะครับ ให้เรือแนบ นี่นะครับก็คือประโยชน์ของเชือกแต่ละเส้นนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดสาระความรู้เกี่ยวกับเรือนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ